สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Epic Coding Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้นะครับผมผมก็ได้อาลองทำการ ทำในส่วนของ ToDoList นะครับผมแล้วก็อ่าแยกชีตนะครับผมก็คืออาผมใช้ ToDoList ตัวเดียวกันเนี่ยนะครับในการส่งข้อมูลแยกชีตกันไปนะครับผมแต่ทีเนี้ยผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกขนาดนั้นนะครับผมก็จะเอาตัว ToDoList ที่ผมอ่าได้ไปศึกษามาเนี่ยแล้วผมก็มาพัฒนาใช้งานเนี่ยอ่าเอามาทำให้เพื่อนๆดูนะครับแล้วก็อ่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็อ่าเดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดตัวนี้ครับไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับผม ซึ่งตัวนี้ครับผมที่ผมคิดได้ก็คือผม ผมได้พัฒนาตัวของในการส่งเอกสารเนาะ ในเรื่องของ checkbox ครับผม นี่ตัวนี้นะครับผม แล้วก็ พอทีเนี้ยผมก็คิดขึ้นได้ว่าผมอยาก setting อยากตั้งค่าระบบ โดยที่จะไม่ใช้ CRUD นะผมก็คือ ผมก็จะใช้ในส่วนของ ตัว ToDoList เนี่ยนะครับก็คือในการบันทึกทับลงไปนะครับผมก็คือเพิ่มแล้วก็บันทึกทับไปนะครับผม ก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะครับผมซึ่งตัวนี้ครับผมผมก็จะแยกในส่วนของ ตัวที่ผมตั้งค่าไปในระบบนะครับซึ่งตัวนี้ในชีตผมก็จะมีอยู่สามตัวนะครับแยกกัน ซึ่งผมก็ใช้วิธีการเซฟก็คืออิงจากชื่อชีตนะครับผมก็คือใช้โมเดลใช้โมเดลนะครับตัวเดียวกันเลยแล้วก็ใช้ตัวที่บันทึกเนี่ยคือตัวเดียวกันนะครับผมแล้วก็ค่อยมาแยกชีตกันนะครับ วิธีที่ผมทำผมก็ตั้งชื่อตามตรงนี้เลยครับแล้วก็ให้มัน on click ตามตรงชื่อครับผมแล้วก็ตั้งเป็นชื่อย่อไปก็ได้นะครับแล้วเราก็มาคลิกดูก็ได้ครับผม มันก็จะเป็นตัว modal เดียวกันครับเนี่ยหน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผมแต่อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้เหมือนผมนะครับผมอันนี้ผมก็เอามาให้ทดลองให้ดูก่อนอาจจะเป็นตัว กดเพิ่มเข้าไปครับผมแล้วก็จะเป็นอยู่ในนี้ครับผมแล้วเราก็กดบันทึกรอบหนึ่งครับผม โอเค น่าจะอ่านี่ครับก็เพิ่มมาแล้วครับ test หนึ่งนะครับผมเราจะลบข้อมูลก็ได้นะครับในตัวนี้อ่าในตัวที่ผมจะพาทำจะมีในส่วนของการเพิ่มแล้วก็การลบนะครับผมอันนี้ผมก็จะลบไปนะครับผม แล้วก็กดบันทึกอีกรอบนึงครับ ข้อมูลหายไปเรียบร้อยแล้วผมก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับผม ครับต่อมานะผมก็ให้เรามาสร้าง spreadsheet นะผมแล้วก็ตั้งเป็นอ่ะ data นะผมแล้วก็ ในส่วนนี้ผมจะเอา ตัวนี้มาเลยแล้วกันครับของ ที่ผมมีอยู่นะผมก็ให้มัน run เลข auto ไปเลยนะผมก็คือมันก็จะ run ถ้ามีข้อมูลมันก็จะ run อย่างนี้ครับผม ลงไปเรื่อยๆนะผม ครับต่อมานะผมผมก็เมื่อกดที่ App Script เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมผมก็สร้างฟังก์ชัน do get ไว้นะผมและทีนี้ผมขออนุญาตดึงในส่วนของตัวที่จะเอาข้อมูลมาแสดงนะผมซึ่ง ในส่วนนี้ก็ผมเขียนไว้แล้วเราค่าไว้แล้วเราก็แค่มาเช็คเช็คตรง get sheet by name นะว่าตรงกับตัวที่เราสร้างไว้หรือเปล่านะผมตัวนี้นะครับ พอเราล็อกค่าเสร็จใช่ไหมเรากด save ครับผม แล้วเราก็ลอง run ดูครับว่า ค่าจะดึงมาไหมนะครับ แต่ถ้ามันไม่เจอนะครับมันก็เนี่ยมันจะว่างนะผมเราก็ต้องมาใส่ในส่วนของ A B C นะครับผมเลขข้างหน้าผมจะให้มัน run นะครับผมผมก็เขียนคำสั่งจากแถว B นะผมให้เมื่อมีข้อมูลมันก็จะ run อย่างนี้นะผม ต่อมาเราก็มาเรียกใช้งานใหม่ครับผม โอเค มาเรียบร้อยนะครับผม A B C D ต่อมามาก็สร้างหน้า index ครับผม แล้วก็กดที่ เอช ที เอ็ม แอล นะครับผมเลือก index ครับ อันนี้ผมขออนุญาตไวๆเลยนะครับ อาจจะขออนุญาตก๊อปในชุดที่ผมได้เตรียมไว้อยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ อันนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ ก็การทำให้ใช้งานได้รายการใหม่ครับผม ก็เลือก Web App ครับผม ก็ลองรันดูครับ โอเค นี่นะครับ ทีนี้ก็ ปุ่มตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วครับผม ทีนี้เราก็ต้องมาใส่ JavaScript จัดการกันนะครับผม ต่อมานะผมผมก็จะเปิดแท็ก script นะผม แล้วก็ปิดแท็ก script นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา โค้ดที่ผมเตรียมไว้นะครับ มาใส่นะครับผม ซึ่ง ในส่วนของตัวที่ผมเอามานะครับ ก็ผมก็เขียนใส่เข้าไปในระบบผมนะครับผม น่าจะประมาณนี้นะผม ก็จะมีแค่นี้ครับชุดในส่วนของ show to the list นะผม ก็มาดูครับว่าตัวนี้ถูกต้องหรือเปล่านะที่เราประกาศฟังก์ชันในฝั่ง จี เอส นะผม ถ้ามีการเปลี่ยนเราก็มาใส่ตรง Google Script Run with Success Handler นะผมใส่ตรงนี้นะ ตัวนี้จะเป็นฟังก์ชันที่เราเอาไว้โชว์นะผมก็คือโหลดตัว to the list นะผมนี่นะ เดี๋ยวโหลดเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูครับผม เหมือนวงเล็บ จะมีปัญหา อ๋อ นี่นะครับ ชื่อฟังก์ชัน วงเล็บหายแล้วผม ผมลืมใส่วงเล็บ โอเค เดี๋ยวลองใส่ A B C D E แล้วก็กด add ได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับ add to do โอเคครับ ชื่อฟังก์ชันไม่เหมือนกันนะผม ผมก็ต้องมาเปลี่ยนตรงนี้นะผม ก็ ลอง เดี๋ยวมันจะโหลดข้อมูลมานะผม นี่ครับผม เราเพิ่มข้อมูลมาได้แล้ว แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นปุ่มลบนะผม เเดี๋ยวผมหาตัวของ Bootstrap ก่อนนะครับผม ก็คือ เอา ซี ดี เอ็น มาเลยนะผม ซี ดี เอ็น Bootstrap โอเค แล้วก็ script โอเค ลอง refresh ดูครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับผม แล้วก็จะดึงข้อมูลมานะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น ตัวของไอคอนนะผม เดี๋ยวผมขอติดตั้ง ไอคอนก่อนนะครับผม เอาเวอร์ชันล่าสุดมานะครับผม แล้วก็ใส่ที่ ซี เอส เอส ครับผม นี่ครับ แล้วก็ refresh ดูครับผม นี่นะครับ มันก็จะเป็นตัวของรูปถังขยะนะครับผม แล้วก็ ลบได้ครับผม แต่นี้ลบก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ เพราะว่าข้อมูลเรายังไม่ได้ถูกส่งไปที่ spreadsheet นะครับผม เดี๋ยวจะเพิ่มก็ได้นะครับผม นี่ครับ พอเราเพิ่มผม ตอนที่ผมจัดการนะผมผมก็ให้ ให้ข้อมูลในนี้ครบก่อนนะครับผมผมถึงกด save นะครับทุกการ ทุกการเพิ่มข้อมูลอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็การลบข้อมูลอย่างเงี้ยครับผมถ้ามี ถ้ามีการลบหรือการเพิ่มก็จะต้องกด save ก่อนนะครับผมต่อมาผมก็จะเอาฟังก์ชันในส่วนของการ save ข้อมูลมาใส่นะครับผม ก็มาที่ จี เอส นะครับผม โอเค เดี๋ยวต้องเช็คดูก่อนนะครับว่ามีฟังก์ชันไหนที่ เราประกาศมาใส่ไว้หรือเปล่า on click นี่นะผม save btn ก็ได้ครับแล้วก็เอาไปใส่ในนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาเริ่มเพิ่มข้ออ่าลองมาเพิ่มข้อมูลกันดูครับ ผมจะเพิ่มเป็นเรียงตัวอักษรอะไร A B C D แล้วก็ตัว E นะครับผม แล้วก็กดที่ E ครับผม แล้วก็กด add ครับผม แล้วก็กด save ครับผม นี่นะผมเพิ่มข้อมูลสำเร็จครับผม มาดูที่ spreadsheet นี่นะครับประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยวตัวนี้ครับผมผมก็จะทิ้งไว้ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับผม ก็จะมีโค้ดในส่วนของตัวนี้แนบไปด้วยนะครับผม ก็ หากท่านใดสนใจก็นำไปพัฒนาต่อยอดได้ครับผม อันนี้ก็ ผมก็ใช้และก็เขียนเองนะครับผม แต่ที่ผมมีในส่วนที่แสดงนะครับ มันจะเป็นในส่วนของ ซี เอส เอส ที่ผมเขียนเข้าไปนะครับผม ถ้าใครเขียน ซี เอส ก็จะต้องก็จะแสดงผลเป็นแบบนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับผม Epic Coding Channel ก็ขอลาไปก่อนนะครับผม พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ